บ้านพฤกษา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ทำเลที่ตั้งซอยเพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด นะคะ จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะจะเป็นรูปแบบทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ สามารถจอดรถได้นะคะ หนึ่ง คันนั่นเอง สำหรับนะคะด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ ที่มีขนาดเท่ากัน มีหน้าต่างกระจกค่ะ คอยเปิดรับลมธรรมชาติ ห้องนอนใหญ่ที่สามารถค่ะวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ยังมีมุมเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมค่ะโครงการทาวน์โฮมในย่านกระทุ่มแบนนั่นเองค่ะสำหรับโครงการบ้านพฤกษา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะทำเลที่ตั้งซอยเพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด นะคะ จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะใกล้กับสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลนะคะ อย่างโรงพยาบาลวิชัยเวชค่ะ โรงพยาบาลมหาชัย สอง ค่ะ และนะคะมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ค่ะ ในส่วนของห้างสรรพสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะแม็คโครหรือว่าบิ๊กซีนะคะแล้วก็ยังใกล้กับเดอะมอลล์บางแคด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางค่ะ เข้าออกค่ะได้ สอง เส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะถนนเพชรเกษม หรือว่าถนนพระรามสองนั่นเองนะคะ รวมถึงค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะแบบรอบโครงการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของสนามเด็กเล่นค่ะสวนสาธารณะแล้วก็พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวเข้าไปชมภายในบ้านนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่บริเวณหน้าบ้านแล้วนะคะ กับบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสองสี่ห้า ค่ะ อยู่บริเวณซอย เก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะจะเป็นรูปแบบทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ สามารถจอดรถได้นะคะ หนึ่ง คันนั่นเอง แล้วก็ต่อเติมบริเวณหลังคาจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวบ้านค่ะว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะสำหรับนะคะรูปแบบภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นนะคะห้องว่างๆเลยค่ะ เจอค่ะกับบริเวณห้องนั่งเล่นหรือว่าบริเวณห้องรับแขกนั่นเองนะคะ ซึ่งภายในพื้นที่นี้ค่ะนะคะ มีเนื้อที่ถึง สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ตารางวาค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วค่ะยังเชื่อมต่อนะคะ ไปบริเวณด้านหลังที่สามารถค่ะวางโต๊ะอาหารได้ สี่ถึงหก ที่นั่งอีกด้วย รวมถึงค่ะยังเชื่อมต่อนะคะ ไปบริเวณครัวค่ะ ที่นะคะเราต่อเติมเป็น ห้องครัวนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ รวมถึงค่ะเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับค่ะบริเวณนะคะ ด้านนี้เรายังสามารถค่ะวางเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้อีกด้วย แล้วก็เชื่อมต่อไปยังบริเวณห้องน้ำค่ะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน เดี๋ยวไปต่อบริเวณชั้นสองกันนะคะ มาบริเวณชั้นสองค่ะสำหรับนะคะด้านซ้ายมือค่ะจะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องนะคะที่มีขนาดเท่ากัน มีหน้าต่างกระจกค่ะคอยเปิดรับลมธรรมชาติ แล้วก็แสงธรรมชาติได้แบบตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ เดินตรงเข้ามาค่ะก็จะเจอนะคะในส่วนของบริเวณห้องน้ำค่ะที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ และนะคะสำหรับบริเวณหน้าบ้านค่ะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สามารถค่ะวางเฟอร์นิเจอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาดห้าฟุตค่ะตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะแล้วก็ยังมีมุมเพิ่มเติมนะคะที่ตกแต่งค่ะได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพชรเกษม พุทธสาคร โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลมหาชัย สอง ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนเพชรเกษมประมาณ สอง กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยเพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะและอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะทักมาสอบถามเพิ่มเติมและพูดคุยกันได้ถึงสามช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะคะและอย่าลืมค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการค่ะชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่สามารถคลิกชมได้เลยค่ะและที่สำคัญเลยนะคะหากคุณผู้ชมค่ะอยากชมสถานที่จริงสามารถค่ะชมได้ฟรีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะคลิกมาได้เลยค่ะผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะหมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้